สุวรรณหงส์ ทรงผู้หอย งามชดช้อยลอยลัง สิง
วันนี้เมื่อปีที่แล้ว วันที่ 25 พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในวันนี้เมื่อปีที่แล้วพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว วันที่ 25 พฤศจิกายน 2563 เรามาย้อนชมภาพบรรยากาศในวันนั้นโดยคร่าวๆเผื่อบางท่านยังไม่เคยได้รับชมพระราชกรณียกิจในวันนี้เมื่อปีที่แล้ว 25 พฤศจิกายน 2563 ในวันนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมวชิราวุธวิทยาลัยเขตดุสิต ทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์ และพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตวันที่ 25 พฤศจิกายน 2563 เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของปวงชนและประเทศชาตินานับประการ ทั้งด้านการศึกษา ศิลปวัฒนธรรม วรรณคดีประเพณีและวัฒนธรรม ตลอดจนการเจริญสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศจนทำให้ประเทศชาติไทยของเราเจริญรุ่งเรืองเป็นปึกแผ่นมั่นคงจวบจนปัจจุบัน และก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับ ทรงประทับรถรางพระที่นั่งทรงเยี่ยมคณะครูและนักเรียนตลอดจนศิษย์เก่าและผู้ปกครองที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จจำนวนมาก ซึ่งทุกคนต่างปลื้มปิติที่ได้มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเคยเสด็จพระราชดำเนินมายังวชิราวุธวิทยาลัย ในฐานะพระมหากษัตริย์เป็นครั้งแรกในรัชกาล เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2560 ในพิธีพระราชทานประกาศนียบัตรและรางวัลแก่นักเรียน และเสด็จไปพระราชทานประกาศนียบัตรและรางวัลแก่นักเรียนในปีต่อๆมา ทั้งในปี 2561 และ 2562 และหากใครชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอในครั้งต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ